สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการนะครับดึงรูปภาพมาแสดงผลกันนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการอัปโหลดรูปภาพมาไว้ที่โฟลเดอร์ images ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปโหลดรูปภาพ และลองมาดูว่าเราสามารถดึงรูปภาพตรงนี้มาแสดงผลได้หรือเปล่านะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็จะต้องทำการเพิ่มสินค้าเข้าไปก่อนนะครับถ้าอยากจะ make sure ทุกอย่างนะครับ ก็คือในส่วนของตัว terminal ตัวนี้นะครับ เราจะทำการ Ctrl C ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ stop ตัว node monitor ก่อน แล้วเราจะตั้งต้นใหม่นะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า nodemon นะครับ ตามด้วยชื่อของตัวไฟล์ที่เราจะรันนะครับ ก็คือ app dot js นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับเปิดตัว nodemon เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว product all ก่อนนะครับก็คือตัวบนนะครับ ผมก็จะกด send ตอนนี้คือข้อมูลนะครับที่เราตั้งต้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเพิ่มสินค้าใหม่นะครับ ก็มาที่ตรงส่วนของตัว post แล้วผมก็กด send นะครับตอนนี้ผมก็จะได้ส่วนของตัวรูปภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยรูปภาพนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้รูปภาพมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์คือเราต้องการเรียก ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ต่อด้วยรูปภาพเนี่ย แล้วก็ให้มันมาแสดงผล เราจะทำยังไงล่ะ อันดับแรกเราจะมาที่ตรงส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ แอป ดอท เจ เอส นะครับ เราจะต้องทำการประกาศ middleware นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเราจะใช้ static นะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ยเราเรียกมันว่า static folder นะครับ ก็คือพวกเก็บพวกรูปภาพนะครับ หรือบางทีเราอาจจะทำสร้างโฟลเดอร์มาเก็บพวกไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์รูปภาพเสียงอะไรพวกเนี้ยฟอนต์เนี่ยเราเรียกว่า static นะครับอ่าทีนี้เราก็จะทำการประกาศนะครับที่ตรงระดับก่อนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็น แอปนะครับ use นะครับ แล้วผมก็จะบอกว่า path นะครับ ถ้าเขาพิมพ์ ยู อาร์ แอล มาว่า slash image ตรงนี้นะครับอ่า image image ตัวเดียวนะครับแสดงว่าตอนนี้เขากำลังจะเข้าถึงตัวรูปภาพในนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์นะครับอ่าก็คือ express dot นะครับ static นะเราจะบอกว่าให้ express ทำการ map ตัว static นะครับ ซึ่ง static ตรงนี้คือโฟลเดอร์ชื่ออะไรล่ะ ก็ชื่อว่า images ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่ตัว path เข้าไปนะครับ images โอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเขาเรียก path มาอย่างนี้นะครับอ่า localhost นะครับ port สามพัน slash image อ่ามันจะ match กับตัวนี้ก่อน ถัดมานะครับ เราก็จะ match กับไอตัว static file จากไอตัวนี้ครับ ก็คือตัวชื่อรูปภาพนั่นเอง ก็คือชื่อ image ขีดหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ dot jpg นั่นเอง มันก็จะดึงรูปภาพมาแสดงผลนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็ผม ต้องไปเซิร์ฟรูปภาพก่อนนะครับ ผมก็จะกลับมาที่ตรงส่วนของตัว Google Chrome นะครับ ผมก็จะพิมพ์ให้ดูนะครับ slash นะครับ image นะครับอ่าแล้วก็ slash ตามด้วยชื่อรูปภาพ วิธีการเอาชื่อรูปภาพก็คือไปคลิกขวาแล้วก็ rename นะครับ copy ชื่อรูปมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาวางและ enter ผมก็จะเซิร์ฟตัวรูปภาพได้แล้ว ทีนี้ถ้า path เราตั้งเป็นชื่ออื่นละแบบอย่างเนี้ย มันก็จะไม่เข้าเคสนี้เพราะเราไม่ได้ mapping ตัว path middleware อย่างตรงนั้นนะครับเราก็จะต้องเป็น image แล้วก็ enter นะครับ เพราะเรา mapping path ตรงนี้ ส่วนนี้คือชื่อของตัว static file เรานั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดึงตัวรูปภาพออกมาแสดงผลแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จทั้งเรื่องของตัวอัปโหลดนะครับ แล้วก็เรื่องของการดึงตัวรูปภาพมาแสดงผลนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวการใช้งานกับฝั่ง Front End ละนะครับ การใช้งานกับฝั่ง Front End นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่าปัญหา ซี โอ เอส ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ